สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรผ่านเลนส์กับผมภัสกรเสงล้ำนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางล่องใต้ครับสูงสุดอยู่ที่นี่เลยนะครับก็คือจังหวัดชุมพรครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ร้านนะครับทองทองดอนว่าการเกษตรอยู่ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับวันนี้พี่น้องเกษตรกรที่นี่ปลูกพืชหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นยางพาราปาล์มแม้กระทั่งผลไม้ต่างๆเยอะแยะมากมายครับวันนี้ผมมาที่ร้านทองทองดอนว่าการเกษตรนั้นแน่นอนครับย่อมมีการขายปุ๋ยพีดีของเราอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเราอย่าลืมนะครับเบอร์โทรขึ้นด้านหน้าจอตลอดเวลาในช่วงของรายการของเราครับวันนี้ผมอยู่กับในหัวทองทองนะครับในหัวทองของเรานั่นเองครับเรียกว่าทองทองชื่อนี้มาอย่างไรเป็นยังไงต้องไปถามนะฮะในหัวของเรานะครับเรียบร้อยอยู่ข้างๆผมเลยครับสวัสดีครับในหัวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับก็เรียกว่าทองทองที่มาของร้านเป็นยังไงครับเนี่ย
ครับ ชื่อเล่นครับ
อ๋อเป็นชื่อเล่นเลยใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อืมก็คือทองทองตั้งชื่อว่าทองทอง
ทองทอง
ดอนว่า
ครับ
ก็ดอนว่านี่ที่ที่มาก็คือว่าเป็นบ้านดอนว่า
บ้านดอนว่า
ครับ
อำเภอสวี
อำเภอชวีนะครับก็เรียกว่าพื้นที่แถวนี้จะรู้จัก ของอ่าในหัวทองดี
ครับครับ
อืมนะครับก็หาง่ายเนาะตรงนี้จะติดกับ
ธกส
ธกส
ครับ
นะครับของชวีนะฮะท่านผู้ชมครับก็เดินทางเข้ามาเลี้ยวเข้ามาทางถนนเพชรเกษมนิดนึง
ครับประมาณยี่ไอ้สองร้อยเมตรครับ
นะครับ สองร้อยเมตรเนาะถ้าใครล่องใต้ไปนี่ก็อยู่ขวามือนี่เลยเห็นเห็นเลยถ้าใครขึ้นมาจากสุราษฎร์ก็จะอยู่ซ้ายมือพื้นที่แถวนี้โดยส่วนมากนี่เขาปลูกอะไรทำอะไรกันนะครับ
ครับผม ครับครับ ส่วนมากจะเป็นปาล์มปาล์มน้ำมันกับ
ในหัวครับ อืม
ยางพารา
อืม
และรองลงมาก็ทุเรียน
เยอะเลย
ครับทุเรียนเยอะ
นะครับก็ปลูกกันเยอะทุเรียนก็ถือว่าราคาดีครับในหัวครับปุ๋ยพีดีของเราเนี่ยในหัว
ครับครับ
เอาสูตรไหนอะไรยังไงมาบ้างมาบ้างครับเนี่ยก็นี่เลยที่วางอยู่ตรงนี้
ก็มีตั้งแต่แม่ปุ๋ย
อืม ครับตั้งแต่แม่ปุ๋ยยูเรียก่อนสี่หกศูนย์ศูนย์เอามานะแต่ตัวตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นี่คือปุ๋ยน้ำตาล
ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ ครับ ครับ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 
อันนี้ก็เอามานะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ขายขายดีมากตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ขายดีใช่ไหมฮะยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นี่เขาใช้กับอะไรฮะ
ครับครับครับ ตัวนี้ใช้ช่วงฟื้นฟูต้นบำรุงต้นครับ
ฟื้นฟูต้นบำรุงต้นอ๋อ
ครับ
พวกนี้คือเป็นปุ๋ยน้ำตาล
แต่ว่ามันมันจะละลายไว
จะละลายไวอืม
ครับ หมดไวกินไว
ครับหมดไวกินไวนะฮะก็เรียกว่าขายดีนะฮะแล้วขายไวนะครับเพราะนั่นเองเนี่ยก็มีพี่น้องเกษตรกรตอบรับดีไหมครับในพื้นที่แถวนี้สำหรับปุ๋ยพีดี
<laughs> ครับ ครับครับ ครับ อ๋อ เยอะครับ
ที่ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ยในหัวครับ
ประมาณสี่ปี
สี่ปีได้นะครับอ๋อ
ครับครับ
ก็ถือว่าเติบโตได้ดีมากครับท่านผู้ชมครับร้านนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดรวมนะฮะของเรียกว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆพี่น้องชาวชุมพรนะฮะโดยเฉพาะอำเภอชวีแล้วก็แถวๆหลังสวนเนาะ
ครับครับ
นะทุ่งตะโกมาใช้บริการที่นี่
ครับ ครับ
นะฮะยินดีเลยมีทั้งปุ๋ยทั่วไปยางทุกอย่างมีหมดเลยครับอุปกรณ์ทางการเกษตรใช่ไหมครับในหัวครับ
มีครับ
อืมเมล็ดพันธุ์ผักก็มี
มีมีเยอะ
นะครับอืมเยอะเลยก็มามาเลือกซื้อเลือกเลือกดูได้นะฮะท่านผู้ชมครับเรียกว่าเลือกซื้อนะมาช็อปได้เลยวันนี้มีเคสรายการที่เราถ่ายทำไหมครับวันนี้ในหัวครับ
อ๋อมีครับมีครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
รายรายชื่ออยู่นี่ครับ
จดอ๋อจดไว้แล้วท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ครับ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 
อ๋อนะฮะจากร้านทองทองนะครับมีปาล์มด้วยนะฮะปาล์มด้วย
ครับ
อ๋อปาล์มเนี่ยของคุณทรนะของทรอืมแล้วก็มีของน้าแมวด้วย
ครับ อืม
ชื่อน้าแมวใช่ไหมครับอันนี้
ครับ
น้าแมวนะครับแล้วก็มีของพี่เสน่ห์นี่อะไรเนี่ยฟักโอ้ที่ปลูกฟักทองด้วยใช่ไหมครับ
ฟักทองฟักทองเยอะปลูกผักล้มลุกเยอะครับ
อ๋อเหรอครับปลูกยังไงอะปลูกพื้นที่โล่งๆเลยครับ
เป็นโล่งๆที่ว่าแบบว่าเราล้มปาล์มแล้วก็ล้มยางพาราแล้วก็มาปลูกพวกนี้แซมครับ
ครับ อ๋อคือแซมแซมในแปลง
ครับ ครับในแปลง
อืมอ่ามีปาล์มปาล์มเยอะฮะท่านผู้ชมครับในเคสนี้ที่ที่เรามาเดินทางมาครั้งนี้ก็มีปาล์มมีอ่าฟักทองนะครับโอ้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวไปดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพนะครับของปุ๋ยพีดีของเราเนี่ยใช้กับปาล์มใช้กับฟักทองดีแค่ไหนไปตามดูแต่ละเคสแต่ละเคสพร้อมๆกันเลยฮะวันนี้ขอบคุณท่านในหัวก่อนที่ร่วมรายการของเราครั้งแรกเลยนะครับขอบคุณมากครับในหัวครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่แปลงนะครับไร่ปาล์มน้ำมันนะครับเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปาล์มน้ำมันเลยทีเดียวนะครับของพี่ทรนะฮะซึ่งแกดูแลอยู่นะฮะซึ่งเรานัดแนะกันเรียบร้อยแล้วที่จะเดินทางมาอยู่ที่นี่นะครับผมมาถึงเรียบร้อยแล้วพี่ทรก็มาถึงแล้วนะขับมอเตอร์ไซค์มาเลยนะฮะเดี๋ยวไปทำความรู้จักพี่ทรกันนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของพีดีของเรานั้นมาใช้กับตัวของปาล์มน้ำมันนะฮะดีขนาดไหนออกดกดีไหมสูตรอะไรที่ใช้พี่น้องชาวสวนปาล์มน้ำมันอย่าลืมนะครับติดตามรับชมในเคสเทสนี้ไว้นะครับไปเลยครับสวัสดีครับ
ครับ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  ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ทรครับสวัสดีครับไหนรูปรอเลยนะครับเนี่ยรออยู่เลยนะฮะเนี่ยครับพี่ทรนะครับชื่อเต็มๆว่า
ครับ อาทรครับ
อาทรนามสกุล
จันทรงครับ
จันทรงป๊าดมีดโกนหนวดหาซื้อไม่ได้ใช่ไหมในชั่วโมงนี้ <laughs> พี่ทรของเรานะฮะโอ้พี่ทรนะครับก็เอาสบายๆเนาะนะฮะอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไว้ว่าแปลงแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงของเอ่อในหัวใช่ไหม
ครับ ครับของนายหัวทองครับ
ในหัว อ๋อดูแลให้ท่านในหัวมาโดยตลอดเลย
ครับดูแลให้แกมาโดยตลอดเลยครับ
พื้นที่ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้คือพื้นที่ของหมู่บ้านอะไรตำบลอะไรเนี่ยพี่ทอน
เอ่อบ้านนาเลียงครับ
เขาเรียกว่าอะไร บ้านนาเหลียง
นาเรียงตำบลครน
ตำบลครน
ครับอำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ
อำเภอสวี จังหวัดชุมพรอืมนะครับที่นี่ถือว่าเป็นเขตของภาคใต้แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเรียกว่ามีทั้งปาล์ม มีทั้ง เอ่อ ยางพารานะครับ แล้วก็มีทั้งผัก โอ้เยอะเลย
เยอะครับ
พืชถือว่าเยอะมากเพราะว่า
เยอะครับ
เอ่อ โดยพื้นที่หลักๆแถวนี้จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยฝน
ใช่ครับ
นะครับฝนชุกดีอะไรดีนะครับ พี่ธรครับ เอ่อ ถามนิดนึงว่าพื้นที่แถวนี้หลักๆที่ผมบอกไว้โดยเฉพาะหลักๆเลยของในหัวเนี่ยนะครับ อ่า ทั้งหมดกี่ไร่ฮะ
อ๋อมากครับมาก
มากเลยนะฮะ
ร้อยกว่าไร่เกือบสองร้อยไร่ได้ครับเฉพาะของในหัว
โอ้ย นะครับ เรียกว่าฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวฮะเป็นสองร้อยไร่นี่ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
แล้วพี่ธรดูแลยังไงให้กับในหัวครับเนี่ย
ก็
อืม
ใส่ปุ๋ย
อืม
แล้วก็เข้ามาดูสวนแบบนี้ครับว่าเออปาล์มต้องการอะไรไหมดูว่าเออปาล์มเป็นยังไง
ครับ อือฮึ ครับ
อ่าใบสวยไหมมันต้องการอะไรหรือเปล่าแบบนั้นนะครับถ้าว่าเออเราอยากจะเพิ่มเติมอะไรลงไปก็ผมก็ไปคุยกับนายหัวอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม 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 อ๋อไปปรึกษากับในหัว
ครับไปปรึกษากับ
อ่า ในหัวดูว่า เอ๊ะ ปาล์มเป็นอย่างนี้ จะใช้ยังไง อะไรยังไงดี
ครับ
แล้วหลักๆเลยก็คือว่าในแปลงแปลงนี้พี่ธรดูแลให้ท่านในหัวเนี่ยมากี่ กี่ กี่ปีแล้ว
โอ้เกือบจะสิบปีแล้วครับ
เกือบจะสิบปีแล้วนะ
ครับที่มาอยู่กับแก้เกือบจะสิบปีแล้ว
โอ ยแสดงว่า ก็ต้น ต้น ต้นปาล์มนี่ยังไม่ได้สูงขนาดนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็เริ่มจากตั้งแต่ผมตัดเลยอะปาล์มเนี่ยผมได้ตัดด้วยครับ
เหรอปาล์มเนี่ยนะ อ๋อ ได้ตัดด้วย
ได้ตัดด้วยเคยตัดด้วย
เออ ไป ไปนะฮะ หมายถึงว่าได้ตัดด้วย หมายความว่าคือเรามาปุ๊บเราก็สามารถตัดต้น ตัด ตัดผลปาล์มให้กับในหัวเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้วก็ในหัวก็ให้ดูแลเลย
ครับใช่
การดูแลของ ของพี่ธรเนี่ยดูแลยังไงบ้างอะครับในแปลงนี้
เออก็
อืม
ใส่ปุ๋ย
อืมอืม
อ่ะแล้วก็เวลาใส่
หญ้า หญ้านี่แทบไม่ต้องเอาอะไรมาเลยใช่ไหมหญ้า
ครับใช้ใช้รถตัดเอาหญ้า
หญ้าเนี่ย ใช้รถตัดเอาเลยใช่ไหมฮะพื้นที่ตรงนี้
ครับ
โอ้โห
ครับ
คุณผู้ชมครับ
<chuckles>
เป็นอะไรที่อลังมากนะฮะ นี่คือสวนปาล์ม ผมไปเที่ยวที่มาเลเซียมาท่านผู้ชมครับ ผมไปที่ กัวลาลัมเปอร์นะฮะ ก่อนจะลงสนามบินที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์เนี่ยนะครับ จะเห็นเลยว่าประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นขึ้นชื่อเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของประเทศคือสินค้าสินค้าเป็นไฮไลท์ของประเทศมาเลเซียคือปาล์มนะผมนึกถึงตรงนั้นเลย ผมมาถึงที่นี่ปุ๊บเนี่ยโอ้โหบรรยากาศไม่น่าเชื่อครับ จะร่มรื่นนะฮะแล้วก็จะสบายๆขนาดนี้ ทีนี้การดูแลก็คืออย่างที่บอกไว้ว่าหญ้านี่เราก็คือใช้รถตัดเอาเลย
ครับ
อืมนะครับ ก็ถือว่าปาล์มนี่เรียกว่าอยู่ในชีวิตของพี่ธรแล้วตอนนี้
ใช่ครับอยู่อยู่ในชีวิตแล้วครับเกือบสิบปีแล้ว
สิบปีแล้วนะฮะ สิบปีแล้วนะฮะเป็นคนที่ไหนเนี่ยพี่ธร
คนอุบลครับ
ฮะ
จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบล
ครับ
พี่น้องชาวอุบลครับดูไว้นะฮะโดยเฉพาะบ้านบ้านอะไรนะบ้านเกิด
บ้านเกิดบ้านโนนกอยตำบลกุดประทายอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
โอ้โหอำเภอเดชอุดมด้วยท่านผู้ชมผมเพิ่งมาจากเดชอุดมนะฮะก็เรียกว่ามาเจอคนเอ่อเรียกว่าภาคอีสานนะมาอยู่ที่นี่ก็ถือว่าได้อยู่กับในหัวเป็นสิบปีนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับไม่ธรรมดาแล้วนะครับก็เรียกว่ามาอยู่ที่นี่แล้วดูแลก็คือสวนปาล์มเลย
ครับ ครับ
นะฮะสวนปาล์มเลย
สวนปาล์มด้วย
อืม
แล้วก็สวนยางด้วย
อ๋อมีสวนยางด้วย
มีสวนยางกันครับ
อ๋อ สวนยางได้กรีดไหม
กรีดครับ
มืออาชีพแล้วสิเนี่ยนะฮะไม่ธรรมดานะฝีขึ้นที่มือแล้วนะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ฝีขึ้นที่มือแล้วนะฮะ
กรีดยางด้วย
กรีดยางด้วยใช่ไหม
ปาล์มให้
ดูแลปาล์มท่านในหัวด้วย ผมถามพี่ธรนิดนึงว่า ก่อนหน้านั้นผมว่าปุ๋ยพีดีเพิ่งเกิดขึ้นมา
ใช่
ใช่ไหมปุ๋ยพีดีเราเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมาท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าก่อนหน้านั้นน่ะในหัวให้ให้ก่อนเขาเรียกว่าก่อนถัดไปสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้ว พี่ธรก็ดูแลปาล์มตัวนี้อยู่
ใช่ครับ
ทีนี้ไอ้ปุ๋ยพีดีเนี่ยนะครับพี่พี่ธรได้เอามาใส่สูตรไหนบ้างครับพี่ธร
ที่ได้เอามาใส่เริ่มแรกคือสิบห้าครับ
สิบห้าเสมอ
สิบห้าเสมอ
ใส่ยังไงครับลักษณะของการใส่ปาล์มใส่อะไรยังไงฮะ
ใส่รอบต้นครับ
ใส่รอบต้น
อย่าอย่าอย่าให้ถึงโคน
ไม่ต้องให้ถึงโคนขนาดนี้
ไม่ไม่ให้ถึงจะให้อยู่ประมาณนี้
อยู่ระดับรากออกมาทางทรงพุ่มอ่าแล้วปลายใบตรงนี้ลงมา
ใช่ครับ
หว่านไปหนึ่งหนึ่งรอบโคนต้นนี่ใส่เยอะไหม
ก็
โรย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 สุดเสมอๆโรยบางๆโรยอย่างนี้
โรยให้บาง เราใส่ต้นสามโลแบบนี้ก็สามโลให้รอบพอดี
อ๋อหมายถึงว่าเรากะไว้เลยว่าสามกิโลต่อต้น
ใช่
เราก็โรยให้แบบลักษณะว่าทั่วทรงพุ่มตรงนี้เลย
ใช่ครับให้รอบทรงพุ่มให้
ครับประมาณนี้แต่ละพุ่มแต่ละพุ่ม
ปลายทางนะครับ
ดูยังไงนะพี่ธร
ก็ปลายทางถึงไหนปุ๋ยถึงนั่นนะครับ
อ๋อปลายทางคือปลายใบ
ครับ
โอ้แสดงว่ามันถึงกันหมดเลยเนี่ยมันจ้ำจี้กันอยู่เลยเนี่ยตอนนี้
เราก็ใส่อยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
อยู่ประมาณนี้เลย เนี่ยอาณาบริเวณตรงนี้แล้วทีนี้ความแตกต่างพี่ธรของของการใช้ปุ๋ยสิบห้าของ พี ดี กับปุ๋ยสิบห้าทั่วไปที่ที่ที่ก่อนหน้าที่ พี ดี จะเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงพี่ธรความแตกต่าง
แตกต่างนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเนี่ยใบปาล์มเนี่ยจะไม่เป็นแบบนี้
เออใบปาล์มเนี่ยเราดูจากกายภาพใบได้ใช่ไหม
ครับใช่พอเราพอเรามาใส่สิบห้าของ พี ดี ใบจะเขียวและบิด
อ๋อ
ใบใบจะเขียวและบิดด้วย
ครับ
นี่นี่คือใบสมบูรณ์
ใบสมบูรณ์ใช่ไหม
สมบูรณ์
แล้วก่อนหน้านั้นใบมันออกเป็นลักษณะยังไงถ้าถ้าใบไม่สมบูรณ์มันคือมันไม่บิดเหรอ
มันก็ธรรมดาครับเขียวสีเขียวอ่อนๆเขียวเขียวไม่สวยครับ
ปุ๋ยพีดีใช้กับหอมจีนเยี่ยมจริงๆค่ะ
ใส่กระโหลของยายดีให้น้องเอ้ย
ปุ๋ยพีดีใส่ปลาน้ำมันสุดยอดจริงๆครับ
ปุ๋ยพีดีปุ๋ยดีราคาถูกค่ะใส่ลองมึงเด้อ
ปุ๋ยพีดีใส่เข้าขี้งามอีดีครับ
ปุ๋ยพีดีที่หนึ่งในใจค่ะ
ปุ๋ยพีดีใส่ดีครับ
รากคือส่วนสำคัญของต้นพืช หากรากมีปัญหา เช่น รากสั้น รากดำ รากฝอยไม่เยอะ ส่งผลให้ต้นพืชไม่เจริญเติบโต แคละแกร็น มินเดย์สร้างรากฝอย มินเดย์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพรากฝอย มินเดย์ช่วยรากฝอยแข็งแรง มินเดย์ทำให้พืชกินปุ๋ยได้ดี ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก พี ดี Fertilizer และผู้พัฒน์เกษตรไทย ท่านผู้ชมครับวันนี้อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไว้ว่าเมื่อผมลงภาคใต้มาแต่ละเทปแต่ละเทปนั้น ผมจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะฮะลงมาในพื้นที่ด้วยนะครับแน่นอนครับในวันนี้เนี่ยเทปรายการของพี่ธรเราเนี่ยแล้วก็ของในหัวเนี่ยนะครับมีโอกาสนะฮะเรียกว่าน้องแจ็คของเรานะฮะที่ร่วมรายการกับเราด้วยเดี๋ยวเชิญน้องแจ็คเข้ามาร่วมรายการด้วยครับน้องแจ็คครับเชิญครับนะฮะนี่ครับ เนี่ยฮะน้องแจ็คของเรานะครับอยู่หลังรายการ
สวัสดีครับ
นะฮะ นะครับนี่คือน้องแจ็คนะครับ เป็นผู้ที่เรียกว่าคลุกคลีอยู่ทั้งร้านค้าเคมีเกษตรแถวภาคใต้เลย
ครับผม ใช่ครับผม
ทั้งระนองทั้งประจวบนะฮะแล้วก็ชุมพร
ครับผม
สามสี่จังหวัดนี้เลย
ครับ
น้องแจ็คฮะอย่างที่พี่ธรบอกเมื่อสักครู่นี้คือ กรณีการใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้านะฮะความแตกต่างมันเกิดขึ้นเพราะว่าปุ๋ยของเราถือว่าเป็นปุ๋ยละลายน้ำได้ดี
ครับผม
อืมนะครับก็ถือว่าใช้แล้วมันเกิดประสิทธิภาพเลย
ใช่ครับ
อ่าอย่างนี้เลยนะฮะก็คือมันสามารถละลายน้ำได้เลยเพราะว่าปุ๋ยบางทีเนี่ยมันมันยังไม่ละลายน้ำ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เวลาเราวางหว่านปุ๊บเนี่ยบางทีก็อย่างที่บอกว่าเมื่อฝนตกหนักๆแต่พื้นที่ตรงนี้ผมดีดูดูลักษณะดูกายภาพของพื้นที่
นี่ แค่โดนน้ำค้างก็ละลายแล้วครับ
นะฮะ นี่แค่โดนอ่านี่ครับขออนุญาตนะครับนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยครับนี่นี่เลยใช่ไหมสูตรนี้เลยเนี่ย
เนี่ยฮะ ครับใช่ใช่สิบห้า
เนี่ยครับ
เสมออีกแล้ว
พีดี
อืมสิบห้าเสมอนี่ขายดีนะ
ขายดีครับ
น้องแจ็คนะฮะตัวนี้สูตรนี้
ขายได้เกือบ ทุกพืชเลย
ทุกพืชเลยถือว่าเป็นสูตรสูตรก็สูตรเบสิก
อ่า ครับครับ
สูตรทั่วๆไปนะฮะ
ครับ
สิบห้าตัวหน้าตัวกลางและตัวท้ายแน่นอนครับตัวนี้นะฮะห้าสิบกิโลกรัมและตัวด้านนี้นะฮะเราจะบอกได้เลยว่าเป็นปุ๋ย no filler นะฮะตัวนี้เนี่ยครับนี่นะครับ
ครับ มีเบอร์โทรเบอร์โทรด้วยครับเบอร์โทรติดต่อ
<laughs> อันนี้โทรได้เลยนะท่านผู้ชมครับใครสนใจนะครับ
ของของเบอร์ ที่พดุงเดช
ของพี่บดุงเดชคือเจ้าของโรงงานนะฮะท่านผู้ชมที่เดินทางไปไหนก็แล้วแต่เห็นพี่บดุงเดชยืนยิ้มอยู่คนเดียวนั่นนะครับใช่แล้วฮะนั่นก็เจ้าของโรงงานแล้วท่านผู้ชมครับยืนอยู่หน้าร้านหลายร้านค้าเลยนะฮะตอนนี้นะเนี่ยครับนี่คือตัวปุ๋ยสูตรสิบห้านอกจากสูตรสิบห้าแล้วเนี่ยพี่ทองได้เอาจากในหัวมาใช้สูตรไหนบ้างในหัวแนะนำอะไรบ้าง
ครับ ครับผม
เอ่อแล้วก็มีน้ำตาลทรายครับ
ครับ น้ำตาลทรายเหรอฮะน้ำตาลทรายอ่ะน้องน้องแจ็คไปหยิบมาให้หน่อยนะกระสอบอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยกระสอบเราก็วางไว้ตรงนี้เลยนะฮะ
ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ครับ กระสอบเขียวเนี่ยครับครับ
กระสอบนี้เลยใช่ไหมฮะอ๋อ
แม่ปุ๋ยครับผม
นี่แต่เป็นแม่ปุ๋ยอะฮะ
เป็นผู้นำเข้าโดยตรงเลยครับ
น้องแจ็ค เป็นผู้นำเข้าแล้วปุ๋ยตัวนี้คือเป็นปุ๋ยนำเข้าจากต่างประเทศใช่ไหมน้องแจ็ค
ครับ จากประเทศญี่ปุ่นครับ
อ๋อ นี่ครับแม่ปุ๋ยนะครับเรียกว่าแหล่งนำเข้าของปุ๋ยของเราเนี่ยหลายแหล่ง
ครับผม หลายแหล่งมากเลยทีเดียว
นะฮะโดยหลักๆก็คือเป็นแหล่งที่มาตรฐาน
ครับผม
นะครับเรียกว่ามาทั้งจีเออมาทั้งอ่ามาทั้งญี่ปุ่นมาทั้งต่างประเทศพวกเบลารุสอะไรพวกนี้
ครับผม
นะครับนำเข้ามาเยอะ
ครับ
นะครับเนี่ยคือคือแม่ปุ๋ยนะครับเนี่ยครับพีดีนะครับกระสอบใสๆนะเห็นชัด
ครับ
ครับ
เห็นชัดเจนเลยฮะพี่ทองเนี่ยครับนะฮะเนี่ยครับปุ๋ยพีดีของเรานะครับมีธาตุอาหารเรียกว่าไนโตรเจนนะฮะโพแทสเซียมแล้วก็ ฟอสฟอรัสนะครับมีทั้งหมดเลยตัวนี้ก็แน่นอนยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นี่คือมาช่วยอะไรบ้างอะน้องแจ็ค
ครับ ก็เป็น เป็นแม่ปุ๋ยนะครับ
เป็นแม่ปุ๋ยใช่ไหมตัวนี้ถือว่าเป็นแม่ปุ๋ย
อ่าใช้ใช้ในการ
อืม
เอ่อ เจริญโต
พวกว่า เจริญเติบโต
ฟื้นเอ่อ
เพราะว่าฟื้นต้นฟื้นต้นฟื้นอะไรว่าปุ๋ยช่วงแรกนะปุ๋ยช่วงแรกเนี่ยครับ
ฟื้นต้นในในช่วงแรกครับ ครับผม ครับ
อันนี้พี่ทอนเองก็ใส่
ครับใส่
ตัวนี้ นะครับเหมือนกันเห็นบอกว่าแปลงแปลงนี้เนี่ย พี ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พีดีแน่นอนครับ
อ่าฮะ
ยืนยันเลยครับ
นะครับก็เนี่ยมีหลายสูตรท่านผู้ชมฮะในเรื่องของการใช้ปุ๋ย พี ดี ของเราเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามีทั้งที่รู้สึกว่าไปที่ร้าน ทองทอง นะครับ
ทองทองดอนว่า
ที่นี่ใช่ไหมดอนว่าการเกษตร
ครับผมดอนว่าครับผม
นะฮะที่นี่ก็จะมีหลายสูตรนะฮะมีทั้งยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สิบห้าเสมอ
ครับ
แล้วยังมี สิบสี่เจ็ดสามห้าสิบสี่เจ็ดสามห้า
ครับ
นี่ถือว่าเป็นระเบิดหัวปาล์มเลย
ใช่ครับผม
นะฮะตัวนี้สิบสี่เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
แล้วพี่ทอนได้ใส่ไปหรือยัง สิบสี่เจ็ดสามห้า
สิบสี่เจ็ดสามห้าผมว่าจะเอามาใส่รอบนี้แหละครับ
รอบนี้แหละใช่ไหมฮะ
รอบนี้แหละครับ
เพราะว่าปุ๋ยเราเป็นปุ๋ยใหม่อยู่ท่านผู้ชมฮะของเรายังปุ๋ยใหม่แต่แน่นอนคุณภาพเนี่ยนะครับรับรองว่าพี่น้องเกษตรกรไม่ผิดหวังถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรเคยซื้อปุ๋ยทั่วไปให้สังเกตดูนะครับว่าของเราเนี่ยนะครับเป็นกระสอบใสนะครับไปดูที่ร้านได้เลยนะครับว่าเห็นเม็ดใสเลยเห็นเม็ดเลยนะ
ครับ
ครับ
นะพี่รอนครับเห็นเม็ดเห็นถุงเลย
เห็นหมดเลยครับ
เห็นเขาเรียกว่าเห็นหมดเลยอ่ะเขาเรียกว่าเปลือยเลยให้เห็นเลยว่าผสมอะไรมีเม็ดสีอะไรบ้างอยู่ในนี้
ครับ
โชว์เนื้อปุ๋ยให้เห็นเลย
โชว์เนื้อปุ๋ยให้เห็นเห็นกันเลยนะครับตัวนี้คือคือความดีของเราความความเขาเรียกว่า ความใจถึงของเรานะฮะเราไม่ได้แบบว่าต้องใส่ถุงปิดถุงอะไรเงี้ยเราเราเปิดเผยเลยเป็นถุงกาเวียดีๆสวยๆด้วยถุงอย่างนี้เหนียวแน่นนะฮะแล้วก็ไม่เปียกน้ำด้วยเมื่อกี้เห็นบอกว่าพี่ทอนบอกว่าขนาดโดนน้ำค้างยังละลายเลย
ครับผม ครับผม ครับ
ครับดูน้ำค้างก็ละลายแล้วครับ
อื มนะครับทั้งหมดบนพื้นที่นี้ก็เรียกว่าใส่ถ้าใส่ปุ๋ยจริงๆเนี่ยประมาณกี่วันเสร็จเนี่ยพี่ดอน
ผม ใส่
อืม
แล้วก็กับคนงาน
อ๋อกับคนงานด้วยอืม
ถ้า นั่นนั่นก็วันหนึ่งเต็มๆเกือบเกือบมืดนะครับ <laughs> ครับแต่ว่า
อ๋อเหรอแต่มืดได้แค่ไหนนะครับผมว่านะทำงานตรงเนี้ยน้องแจ็ค พี่ว่าทำงานแบบสบายมากเลย
ครับนั่นแหละฮะ
เนาะเขาเรียกว่าเป็นทำงานแบบสบายเพราะว่าล่มทั้งหมดเลยไปเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะเรียกว่า
ทำทำ สบายๆ ทำเรื่อยๆ ครับ ทำไปเรื่อยๆในหัวแกก็ไม่ได้คุม
ใช่ไหม ในหัวก็ไม่ได้คุมอ๋อแต่ไม่ได้แอบหลับนะ
อ่าครับไม่ได้คุมคือปล่อยให้ ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ครับไม่ครับ
ไม่นะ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 อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ้าเกิดว่าเดินไปทางไปตรงไหนเจอเปลแขวนอยู่นี่แน่ชัดเลยนะเดี๋ยวผมต้องไปบอกในหัว นะอันนี้ก็คือปาล์มทั้งหมดนะนอกจากปาล์มแล้วก็ยังไปเป็นยางพาราด้วย
ครับ ใช่ครับ
ยางพาราเล่าให้เราฟังนิดนึงครับพี่ธรว่ากรณีการใช้ปุ๋ย พี ดี ใช้ใช้สูตรไหนไปแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับพี่ธร
ยี่สิบสองห้าสิบแปดหรือเปล่า
ยี่สิบสอง ห้าสิบแปดใช่ไหมน้องแจ็คใช่ใช่ไหมสูตร
ใช่ครับ
อ่ายี่สิบสองห้าสิบแปด
นี้เลยยี่สิบสองห้าสิบแปด
ของพีดี
ของ พี ดี เลย
ครับน้ำ
ใส่ปะปะยางยางกี่กี่กี่ปีแล้วตอนนั้น
ใส่ อ๋อของของพี่ทองเนี่ยน่าน่าจะหลายปีแล้วครับยางแก่
อ๋อยางแก่แล้วแต่ก็ยังบำรุงนะฮะคือใส่สูตร
ครับใช่ยังยังยังบำรุงอยู่ครับเพราะว่า
อืมอืมอืม
ออกย้อยนะ
อืม
เช้าหนึ่งเนี่ยร้อยกว่าแผ่น
อืม ร้อยกว่าแผ่นครับกี่ไร่ฮะ
ยางมันที่ตัดได้รู้สึกว่าจะพันกว่าต้นเองนะครับ
พันกว่าต้นเองนะ
ครับประมาณพันแปดปืระมาณนี้ครับ
อ ม อืมอืมอืม
ออกร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
อืม
บางทีเรื่อย
พี่ธรเองก็ดูแลทั้งปาล์มดูแลทั้งยางพารายางพาราคงกรีดเองด้วยแล้วก็ให้คนงานไปช่วยกรีดด้วย
ๆครับ ใช่ ไม่ผมผมกรีดกับแฟนครับ <laughs> ครับ
เอ้าจริงเหรอ โอ
สองค้น
สองคนกับแฟนนะนะตื่นมาตีสองตีสาม
<laughs> ครับ
ตีสี่
เที่ยงคืน
เอาเที่ยงคืนเนี่ยนะเที่ยงเที่ยงคืนเล่นแล้วเที่ยงคืนเล่นแล้วนะครับก็สูตรนี้เอาไปใส่เลยใส่ยังไง
<laughs> ครับเที่ยงคืน ครับยี่สิบสองห้าสิบแปด
เออยี่สิบสองห้าสิบใส่ใส่ยังไงแล้วมันผลมันเกิดขึ้นยังไงบ้างครับพี่ดอน
พอใส่นะพอใส่ประมาณสัก
อืม อืม
เอาสักเดือนหนึ่ง
อือฮึ
เราจะรู้สึกว่า น้ำยางเนี่ยข้นน้ำยางมันจะ
อ๋อ
ข้นเข้มข้น
เข้มข้น
ครับมันจะไม่ใสอ่ะมันมันมันมีน้ำหนักอ่ะ
อ่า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 
เวลาเราไปขายทำแผ่นเอาไปขายเนี่ยน้ำหนักมันจะดีอ่ะ
อ๋อเรียกว่าเนื้อน้ำหนักของยางเนี่ยมันแน่นมันแน่นเนื้อของยางที่มันหยดลงมานะ
ครับเนื้อเนื้อของยางอ่ะครับ ครับใช่
เวลาเรากรีดไปปุ๊บเป็นแผ่นออกมาเนี่ยมันแน่นเลยปั๊บเลยแล้วว่าน้ำยาง
ก็เหมือน
อืม
ปุ๋ยตัวอื่นอ่ะ
อืม
เราทำแผ่นได้แค่
อืมอืม
โลขีด
อืมอืม
แต่ของพีดีเราได้โลห้าโลหกแบบเนี้ย
อ๋อโลห้าโลหก
ทั้งทั้งที่ เหมือนสี่ลิตรเหมือนกันแบบเนี้ย
อ๋อ
ทำสี่ลิตรเท่ากันผลที่แตกต่าง
ทำสี่ลิตรเท่ากันผลแตกต่างคือน้ำหนักของที่ใช้ปุ๋ยพีดีเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
หนักเกินกว่ากันประมาณสักสามถึงสี่ขีด
ครับใช่
ต่อแผ่น
ต่อแผ่นครับ
อ๋อแล้วกี่แผ่นล่ะครับท่านผู้ชมครับเป็นร้อยแผ่นก็หลายกิโลกิโลกรัมละเท่าไหร่ก็ว่าไปนาทีนี้ยางพารานะ
ใช่
<laughs> นะท่านผู้ชมว่ายางพาราไม่เป็นไรสู้นะฮะพี่น้องชาวสวนยางนะฮะทุกท่านเลยโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยนะครับเป็นเป็นเป็นไอดอลเลยของการปลูกยางพารานะครับแน่นอนครับวันนี้ก็มีหลายท่านมาปลูกของปาล์มก็มีเนาะ
ครับใช่
นะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้กันต่อไปวันนี้ปุ๋ย พี ดี ก็ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่มาประชาสัมพันธ์นะฮะมาผมก็เดินทางมากับทีมงานนะครับมาสอบถามว่าผลิตภัณฑ์เนาะแจ็คเนาะผลิตภัณฑ์ของเรานะครับปุ๋ยของเรามีใครใช้บ้างแล้วใช้อย่างไรนะฮะผลตอบรับเป็นอย่างไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะฮะก็เท่ากับว่าวันนี้ก็ได้รับตอบเรียกว่าได้รับคำตอบนะแจ็คจากพี่ธรเองเป็นผู้ที่ดูแล
ครับผม
ให้กับในหัวของเรานะครับก็เรียกว่าครบถ้วนพี่ธรฮะลึกๆเลยเนี่ยในฐานะผู้ที่ดูแลสวนทั้งปาล์มแล้วก็ยางพาราให้กับในหัวเนี่ยลึกๆเลยเนี่ยเอาจากใจลึกๆที่เหมือนกับที่พี่ธรรักในหัวเนี่ยหมายความว่าคือพี่ธรเนี่ย
ครับ ครับ
ได้อะไรจากการใช้ปุ๋ยพีดีอยากจะตอบกับคุณผู้ชมยังไงแล้วก็ตอบกับในหัวยังไงบ้าง
เอ่อ ถ้า เอ่อยังไงอะถ้าพี่น้องชาวเกษตรกรนะ
อืม ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้
ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้อะครับ
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
ให้ลองดู
อืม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 
ผมไม่ให้เชื่อผมหรอกแต่ให้ลองดูแล้วจะรู้
อืมอืมอืม อืม อืม
ว่าเป็นยังไงอะครับ
ครับแน่นอนครับในสิ่งสิ่งหนึ่งนะฮะผมผม ที่สอบถามนะน้องแจ็คนะสอบถามพี่ธรเนี่ยเพราะพี่ธรเองเนี่ยหนึ่งละนะฮะเป็นผู้ที่ลงแรงยังไม่ได้ลงทุนแต่ผมว่าถ้าผมทำทำคำถามนี้กับในหัวในหัวก็ต้องตอบได้ว่าปุ๋ยพีดีของเราหนึ่งคุณภาพเนี่ยโอเคแล้วถือว่าผ่านจากผู้ที่ใช้
ครับ ครับ
สองนะฮะคือประเด็นของราคา
ครับ
นะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไว้ว่าคนที่ตอบได้คือในหัวเป็นผู้ลงทุนนะฮะแต่ว่าราคาเนี่ยผมตอบคุณผู้ชมได้เลยว่าราคาเราเนี่ยพี่น้องเกษตรกรแม้กระทั่งมีนาอยู่แค่สองไร่สามไร่มีพื้นที่ปลูกอะไรอยู่แค่ไร่เดียวสองไร่ก็สามารถหยิบปุ๋ยพีดีไปใช้ได้ง่ายๆเพราะราคาของเรานั้นเป็นราคายุติธรรมไม่เอาเปรียบเกษตรกรครับท่านผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นปุ๋ยคุณภาพดีแน่นอนครับราคาเนี่ยก็ถือว่า หยิบยื่นได้ง่ายๆนะครับเพียงแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรจะตัดสินใจใช้หรือไม่แค่นั้นเองอยู่ที่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเองเนาะแจ็คเนาะนะฮะวันนี้เนี่ยเราสองคนในฐานะบริษัทเองเนี่ยเดินทางมาที่นี่สอบถามทุกเรื่องนะฮะปัญหาในเรื่องของการใช้เกิดใช้แล้วเป็นยังไง feedback ไงก่อนหน้าก่อนหลังใช้ยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้คงได้รับคำตอบเป็นอย่างดีแล้วฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของเคสของปาล์มน้ำมันแล้วก็ยางพาราบางส่วนครับท่านผู้ชมคุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ได้นะครับที่เบอร์โทรด้านล่างของหน้าจอตลอดเวลานะฮะหากสงสัยประการใดโทรมาสอบถามกันได้นะครับนี่คือรายละเอียดต่างๆของปุ๋ย พี ดี ของเราครับวันนี้ขอบคุณพี่ธรอย่างสูงเลยที่ร่วมรายการกับเราขอบคุณมากเลยนะฮะขอบคุณพี่ธรมากเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายละเอียดของปุ๋ย
ครับ ครับ
พี ดี ของเรานะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเคสเคสนี้ของพี่ธรของเรานะฮะดูแลทั้งปาล์มน้ำมันแล้วก็ยางพาราให้กับท่านในหัวนะครับของจังหวัดชุมพรนะฮะแน่นอนครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะดูจากรายการเสร็จแล้วคงจะมีคำถามในใจอีกมากมายเลยทีเดียวในเรื่องของปุ๋ยพีดีจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์มีที่ไหนอยากใช้บ้างนะครับวันนี้พี่น้องเกษตรกรหลายท่านดูแล้วสนใจแน่นอนครับวันพรุ่งนี้มาดูรายการของเราได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะฮะแล้วก็เบอร์โทรจะขึ้นด้านหน้าจอของรายการตลอดเวลาสามารถไปรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ที่นะฮะ YouTube ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าเกษตรผ่านเลนส์ก็สามารถเห็นได้เลยท่านผู้ชมครับหรือ Facebook ของเรานะครับก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเช่นเดียวกันนะครับครับฝากไว้ด้วยสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรครับนั่นก็คือมินเดย์สารเสริมพืชทางใบชนิดเข้มข้นแน่นอนครับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านมีคำถามอย่างมากมายเฉกเช่นเดียวกันสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เบอร์โทรขึ้นด้านหน้าจอนะครับโทรมาคุยกันได้วันนี้ผมคงจะต้องล่ำลากันไปก่อนแล้วเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับคิดถึงคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้สวัสดีครับ